สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ใครที่กำลังเรียนภาษาจีน ก็คงรู้จักคำว่า 吃 กันดีใช่ไหมล่ะคะ คำนี้แปลว่ากิน แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วคำว่า 吃 ยังมีความหมายอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการกินอีกเพียบเลย ในคลิปนี้เราจะพาไปดูว่า 吃 สามารถใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้าง และมันไม่ได้หมายถึงการกินเลย ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ
吃亏。
เสียเปรียบ ขาดทุน
吃惊。
ตกใจ
吃力。
ยากลำบาก ใช้แรงเยอะ
吃苦。
ทนทุกข์ ลำบาก
吃紧。
ตึงเครียด ฉุกเฉิน
吃醋。
หึงหวง
吃得开。
ได้รับความนิยม ไปได้สวย
吃不消。
ทนไม่ไหว รับไม่ไหว
吃一堑，长一智。
เจ็บแล้วจำ ผิดเป็นครู
吃住。
ที่กินที่อยู่
ต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ
你太老实了，容易吃亏。
คุณซื่อเกินไป ง่ายต่อการเสียเปรียบ
听到这个消息，我很吃惊。
พอได้ยินข่าวนี้ ฉันตกใจมาก
这项工作太吃力了，我一个人做不完。
งานนี้เหนื่อยมาก ฉันทำคนเดียวไม่ไหว
年轻人应该多吃苦，这样才会成长。
คนหนุ่มสาวควรผ่านความลำบากบ้าง ถึงจะเติบโตได้
现在时间很吃紧，我们得快点。
ตอนนี้เวลาค่อนข้างเร่งรีบ เราต้องเร็วหน่อย
他一看到你跟别人说话就吃醋了。
พอเธอเห็นคุณคุยกับคนอื่น เธอก็หึงเลย
他在公司很吃得开，大家都喜欢他。
เขาเป็นที่นิยมในบริษัท ทุกคนชอบเขา
这么高强度的训练，我真的吃不消。
การฝึกที่เข้มข้นขนาดนี้ ฉันทนไม่ไหวจริง
别担心，这次失败也算吃一堑，长一智。
อย่ากังวล ความล้มเหลวครั้งนี้ถือเป็นบทเรียน
公司会负责你的吃住和交通费。
บริษัทจะรับผิดชอบค่าอาหาร ที่พัก และค่าเดินทางของคุณ
เห็นไหมล่ะคะคำว่า 吃 ในภาษาจีนนั้นไม่ได้แปลว่ากินเพียงอย่างเดียว หลายคำยังเป็นสำนวนที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และมีความหมายที่ลึกซึ้ง ถ้าเพื่อนๆจำรูปแบบเหล่านี้ได้ ก็จะช่วยให้เข้าใจบทสนทนา และอ่านภาษาจีนได้ลื่นไหลมากขึ้นค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์คำอื่นๆที่อยากให้เรานำมาทำในคลิปหน้าได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ